สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 5 นาทีนะคะ ฝนก็ตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ตอนเช้าก็ตื่นมาก็ยังตกอยู่นะคะ แล้วก็หยุดไปแป๊บนึงแล้วก็ตกมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 5-6 นาทีนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 18-19 องศานะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ที่เยอรมัน มาวันนี้หนาวนะคะ เย็นๆ เพราะว่าฝนตกนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกนะคะ ลมแรงมาก แล้วก็ฟ้าร้องฟ้าผ่าดังมากนะคะ เมื่อวาน ตกอกตกใจกันเป็นแถวเลยนะคะ ที่ทำงานเนาะ ฝนตกลงมาก็ให้ความชุ่มชื่นนะคะ ก็เย็น แต่ว่ามะเขือเทศที่อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ตรงมุมตรงรั้วตรงนั้นอาจจะโดนฝนแล้วก็แตกเสียหายนะคะ มะระออกลูกมาอีกนะคะ อันนี้ เขาโผล่มาในร่มนะคะ อันนี้เนาะ ต้นมะระนะคะ ที่อยู่ในกระถาง ตรงนี้ เขาก็หมดไปรุ่นหนึ่งแล้วนะคะ ได้ทานหลายลูกมากมะระนะคะ แตงกวาก็ยังอยู่ยังมีอยู่นะคะ นี่ แล้วก็ตรงโน้นอีกนะคะ ตรงโน้นอีก3ลูก4ลูก ข้างล่างอีก2ลูก ส่วนแตงกวาก็ไม่ใช่แตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ ก็ยังพอมีให้ทานอยู่นะคะ วันนั้นสาวก็ออกมาเก็บแล้วก็ เข้าไปตำกับแซลมอนนะคะ อร่อยอร่อยเลย สดๆกรอบๆเลยนะคะ เนาะ วันนี้สาวว่าสาวจะเก็บผักไปให้น้องที่ทำงานนะคะ เป็นน้องคนไทย ที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าอยู่คนละแผนกเนาะ ฝนตกนะคะ ก็เลยจะต้อง ออกมาเก็บทั้งฝนเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะตัดโหระพาตรงนี้นะคะ ไปให้เพื่อนด้วยเนาะ ฝนก็ตกจะทำยังไงดีเนี่ย <laughs> จะตั้งกล้องถ่ายก็ตากฝนนะคะ แล้วก็จะตัดเนาะ เดี๋ยวไปเอาร่มอีกอันนะคะ มากางให้กล้องแล้วก็กางให้ตัวเองนะคะ ทีนี้ก็ตัดโหระพาไทยนะคะ ฝนตกฝนตกทุลักทุเล ตัดให้เขาเอาสวยๆนะคะ ต้นอวบๆใหญ่ๆเลยนะคะ ฝนก็หยุดใส่หลัง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ โหระพาหอมๆนะคะ เยอะมาก ทุลักทุเลนะคะฝนตก เนาะแต่เดี๋ยวไปเก็บ ผักบุ้ง ไปให้น้องเขาด้วยสักกำเนาะ ผักบุ้งต้นใหญ่มาก เก็บไปให้เขาสักกำนะคะพอได้ผัดเนาะ นี่นะคะต้องไปล้างก่อนนะคะผักบุ้ง ทุลักทุเล เก็บผักตากฝน ได้หนึ่งกำนะคะผักบุ้งเดี๋ยวดูตรงนี้มีต้นไหนอีก บางอันก็แก่แล้วนะเนี่ย ผักบุ้ง โดน ไม้พันนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งที่ หนาวก็ไม่ตายอะไรก็ไม่ตาย แล้วก็จะขึ้นมาพันแบบว่า เป็นกอเลยนะคะ ผักบุ้งกำหนึ่งแล้วก็มะเขือเทศหน่อยนึง ถ้าน้องเขาตำน้ำพริกก็พอจะได้จิ้มน้ำพริกอยู่นะคะ เกือบลืมเก็บพริก ไปให้น้องเขาด้วย ปวดเอวมาก โอ้ยหัก เก็บมือเดียว แม่ค้าหก อันนี้เป็นกระด้งที่ซื้อจากตลาดนัดมือสองนะคะ มันหักตรงนี้ ชอบมากอะไรที่แบบไทยๆนะคะ อยู่ต่างแดนเนาะ ทำให้เรามีอารมณ์แบบว่าเหมือนอยู่เมืองไทย มีของใช้แบบไทยๆนะคะ โอ้ย เอาพริกเขียวไปให้บ้าง แก้เผ็ด ล่มก็จะ ปิว โอ้ยหลุดมือตาย อ่ะเอาแค่นี้แหละ พอได้ตำน้ำพริกนะคะ นะ แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย ยังมีอีกหลายคนนะคะ <laughs> ปลูกแบ่งเขากิน นี่นะคะก็เป็นผักที่สาวเก็บวันนี้นะคะ สาวจะเอาไปให้น้องที่ทำงานนะคะ ก็มีพริก มะเขือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นใบโหระพาไทยนะคะ ใบโหระพาไทย หอมมาก ส่วนที่อยู่ข้างล่าง อันนี้ที่สีม่วงๆอันนี้เป็นโหระพาแอฟริกานะคะ เขาจะกลิ่นหอมเหมือนใบกะเพรานะคะอันนี้ นะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ แบ่งกันกินนะคะ นี่ไม่ต้องซื้อเลย ถ้าซื้อก็หลายตังค์อยู่นะคะ เพราะว่าผักก็กิโลละ 14 ยูโรเนาะ หรือขีดละ 2 ยูโร 50 ก็มีนะคะ 2 ยูโร 80 3 ยูโรแล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ นี่เนาะ ก็ได้เยอะเลย ไม่ต้องซื้อ เอาไปฝากก็เป็นน้ำใจนะคะ มีค่ามากกว่าราคาสินค้าที่ราคาผักนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ